วันนี้ขอเสนอเมนูปลาตะเพียนทอดราดใบกะเพรานะคะทุกคน ราดกะเพรานะคะทุกคนมาดูกันเลยจ้า อันดับแรกเราก็เลือกปลามานะคะ ประมาณ ห้าหก ตัวได้นะคะทุกคนมาแล้วก็มาล้างทำความสะอาดนะคะทุกคน อันดับแรกก็มาเลือกคัดสรรปลาดูปลาสิคะตาใสแจ๋วเลย ปลาตัวประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะคะทุกคนนี่ใสๆเลยค่ะ ปลาสดมาก สดจริงๆนะคะที่ได้มานะคะ อันดับแรกเราก็มาถอดเกล็ดก่อนเลยจ้า ใช้ช้อนนะคะ ช้อนชดแกงหรือว่าช้อนไอ้สั้นนะคะ ถอดเกล็ดออกไปเลยจ้า หรือใครมีที่ถอดเกล็ดก็ใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนขาเกล็ดปลานี่นิ่มนะคะ ออกเป็นนั่นเลยจ้ะ เพราะว่าปลามันสดมากเลยนะคะ ออกเป็นแพเป็นแพเลยค่ะ ดูแต่เกล็ดก็ยังใสตาก็ยังแจ๋วเลยนะคะ ทุกคนใสแจ๋วไปหมดเลยจ้ะ แล้วอันดับนี้เราก็ดูดิคะถอดเกล็ดออกมาเป็นแพเป็นแพเลยนะคะ ทุกคนออกเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ทุกคนถอดเกล็ดให้หมดทุกอันเลยนะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วเราก็ผ่าท้องเอาขี้เอาอะไรออกก็ล้างทำความสะอาดเลยจ้า บ้างบ้างบ้างนะคะ ล้างเลือดล้างอะไรออกให้หมดนะคะ ทุกคนทำความสะอาดเสร็จแล้วเตรียมจะเอาไปทอดได้เลยจ้า ทุกคนจ๋าไม่ต้องใส่เกลือนะคะ เพราะว่าเราจะทำไอ้กะเพราราดลงนะคะ น้ำกะเพราราดลงนะคะ ทุกคนค่ะ ค้างน้ำมันจนเดือดนะคะ ทุกคนเตรียมที่จะเอาปลาลงไปนะคะ น้ำมันเดือดแล้วก็ลงปลาลงไปเลยจ้า ปลาตะเพียนลงไปเลยค่ะ ทอดเลยนะคะ ใช้น้ำมันเดือดค่อนกลางค่อนเดือดนะคะ ทุกคน น้ำมันไม่ต้องร้อนจนนั่นนะคะ ทุกคน ใส่ปลาลงไปเลยจ้า วันนี้เราจะทอดพร้อมกันหมดเลยนะคะ ทุกคน พอลงไปแล้วก็นี่ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นจ้า เป็นไงคะ สีสันน่ากินไหม ปลา น่ากินน่าไหม น่าอร่อยไหมคะทุกคน ปลาสดๆใหม่ๆทอดเหลืองๆนะคะ ทุกคนขา เสร็จขั้นตอนนี้แล้ว เราก็พักน้ำมันเทออกนะคะ ไปตำพริกเลยจ้า พริกกระเทียมจ้าทุกคน พริกกับกระเทียมเพื่อจะมาทำผัดกะเพรานะคะ ทุกคน เพื่อที่จะเอามาราดใส่กับปลาราดนะคะ ทุกคน ตำให้มันละเอียด โขกโขกไปเลยจ้า โขกโขกโขกจนให้ละเอียดเลยนะคะ ทุกคน เสร็จแล้ว นี่ นี่คือปลาของเรานะคะ ทุกคน เตรียมที่จะราดนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็ไปทำน้ำกันค่ะ ทำน้ำนี่จ้ะ ผัดพริกไปเลยจ้า ผัดพริกผัดกระเทียมไปเลยจ้า ผัดให้หอมเลยนะคะทุกคน ผัดจนกว่าจะหอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำนิดหน่อยปรุงรสได้เลยจ้า เราผัดไม่นานนะคะ ใช้เวลาแค่ หนึ่งนาทีก็เสร็จนะคะทุกคน ตัวนี้เพราะว่า ทุกอย่างมันสุกหมดแล้วนะคะทุกคนค่ะ ไม่ต้องใส่ใส่เยอะนะคะ เติมน้ำลงไปประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะทุกคน รอให้น้ำเดือดแล้วก็ปรุงรสเลยจ้า ทุกคนค่ะ ปรุงรสก็ไม่ใส่อะไรเยอะแยะนะคะทุกคน ใส่ซอสหอยซอสฝาเขียวนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ผงนัว รสแล้วก็ผงปรุงรสนะคะทุกคน แล้วก็น้ำตาลนะคะทุกคน ถ้าใครอยากให้สีเข้มขึ้นมาหน่อยก็เหยาะ ซีอิ๊วดำลงไปด้วยนะคะทุกคนค่ะ หรือไม่ชอบก็ใส่แค่นี้ก็พอนะคะทุกคน แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะทุกคน พอมันเดือดเสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ พอใบกะเพราเริ่มยุบนะคะ เริ่มเริ่มยุบลงก็เป็นอันเสร็จนะคะทุกคน เตรียมน้ำไปราดได้เลยจ้าทุกคนค่ะ วันนี้ ก็เทคนิคมาบอกแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาราดใส่กับปลาไปเลยจ้าทุกคน ปลาห้าตัวนะคะ ห้าหกตัวราดไปเลยเป็นไงคะ อายควันขึ้นน่ากินไหมคะทุกคน นี่จ้ากะเพรา